7 ซุปตาตาน้ำข้าว ซุปตาสาวหน้าสดที่จะทำให้คุณสลดไปอีกนาน 1. Mila Kunis สาวแม่เท่อย่าง Mila Kunis มักจะมาพร้อมกับสไตล์การแต่งหน้าแบบ smoky eye จัดเต็ม ทำให้ลุคของเธอดูมั่นใจและมีเสน่ห์สุดๆ แต่ไม่ทันไรปาปารัสซี่มือดีก็เจอเธอหน้าสดเข้าจนได้ งานนี้ทำเอาหลายคนสะดุ้งในภาพลักษณ์หลังไมค์ของเธอไม่น้อย แต่ขึ้นชื่อเรื่องฝีมือการแสดงแล้ว มิล่าก็ไม่เคยทำให้แฟนๆต้องผิดหวังแน่นอน 2. Beyonce นักร้องสาวระดับตำนานที่สีผิวไม่ใช่อุปสรรคอย่าง Beyonce ก็มีมุมหน้าสดให้แฟนๆได้ตกใจเล่นเหมือนกัน เป็นธรรมดาที่เมื่อลงจากเวทีแล้ว ซุปตาสาวหลายๆคนก็อยากจะออกไปไหนมาไหนด้วยใบหน้าไร้เมคอัพบ้าง แต่การเปิดเผยหน้าสดแบบนี้ก็ทำเอาหลายๆคนผงะไปตามๆกันเลยทีเดียว 3. Katy perry ก็เป็นอีกหนึ่งนักร้องเสียงดีลีลาเด็ดที่ทุกการแสดงสดบนเวทีของเธอไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังเลยสักนิด แต่ถ้าเป็นหน้าสดของเธอแล้วล่ะก็ต้องบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ให้ตกใจเล่นแน่ๆ แต่ถึงอย่างนั้นแล้วตั๋วคอนเสิร์ตที่ขายหมดเกลี้ยงของเธอก็เป็นเครื่องการันตีว่าแฟนๆรักสาวคนนี้หมดใจเลยล่ะค่ะ 4. Kim Kardashian สะพรึงสุดๆ เห็นจะเป็นสาวฮอตสุดเซี้ยอย่างคิม คาร์เดเชียนที่หน้าสดของเธอนั้นคนละเรื่องกับตอนเมคอัพจัดเต็มเป็นไหนๆ ทำเอาหลายคนต่างก็เห็นด้วยว่าพลังแห่งเมคอัพนั้นมีอยู่จริง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะจัดเต็มแบบนี้บ่อยๆหรือเปล่า ที่ทำร้ายหน้าสดของเธอให้กลายเป็นแบบนี้ แต่ถึงแม้ว่าจะทำร้ายกันขนาดไหน ความฮอตร้อนฉ่าของเธอคนนี้ก็ไม่มีท่าทีว่าจะลดน้อยลงไปเลย 5. Lady Gaga นักร้องสาวหลุดโลก ไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้ Lady Gaga เธอมีหลายร่าง หลายหน้า หลายทรงผม และชอบทำแฟนๆช็อกไปกับการปรากฏตัวของเธอในแต่ละครั้ง ซึ่งเสื้อผ้าหน้าผมของเธอเวลาโชว์นั่นแหละ ที่ทำเอาหลายคนจำหน้าที่แท้จริงของเธอไม่ได้ ทำให้เวลาที่เปิดเผยหน้าสดออกสู่สาธารณชน ก็ชวนทำให้หลายต่อหลายคนสงสัยและตกใจไปตามๆกัน บางคนอาจถึงขั้นถามว่านี่ใช่เลดี้กาก้าจริงๆเหรอ 6. Milla jovovich ไม่รู้ว่างานเยอะจนเกินไป หรือไปอดหลับอดนอนมาจากไหน ถึงทำให้หน้าสดอย่างนักบู๊ตัวแม่อย่างมิลล่าโจโววิชดูโทรมขนาดนี้ แต่ที่แน่ๆ ผลงานของเธอมีให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่ไม่ขาด และจัดได้ว่าเป็นคนดังที่มีฝีมือและประสบการณ์มากจริงๆ เพราะเธอเข้าวงการมาตั้งแต่อายุเพียง 11 ขวบเท่านั้น 7. Kelly Osbourne สำหรับสาวเคลลี่ ออสบอร์น ทายาทร็อกเกอร์รุ่นใหญ่ แต่ก่อนเธอเคยเป็นคนที่รูปร่างท้วม จนกระทั่งลดน้ำหนักอย่างจริงจังได้สำเร็จ และกลายเป็นอีกคนหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งเธอก็แทบจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งอีกครั้ง เมื่อตอนที่ใบหน้าของเธอไร้เครื่องสำอาง และสภาพผมที่ไม่ได้ถูกเซ็ต แต่ก็ว่าไม่ได้ เพราะถึงแม้จะดูโทรมไปบ้าง แต่แฟนหนุ่มของเคลลี่นั้นก็มีดีกรีเป็นนายแบบสุดฮอตเลยทีเดียว